สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับสิ่งที่พี่บอสจะมาแบ่งปันก็คือเรื่องราวของเทคนิคการพูดหน้ากล้องอย่างไรนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเริ่มทำออนไลน์ใหม่ๆนะครับอยากจะทำคลิปอยากจะออกมาไลฟ์สด แต่ว่าไม่กล้าพูดหน้ากล้องนะครับติดไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาช่วยปลดล็อกคุณอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปชม ห้า เทคนิคการพูดหน้ากล้องให้น่าสนใจกันนะครับไปเลยครับ มือใหม่เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มขายออนไลน์นะครับจะออกมาไลฟ์นะครับจะออกมาทำคลิปนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่มีปัญหาในการพูดหน้ากล้องนะครับวันนี้นะครับเอา ห้า เทคนิคนี้นะครับไปลองใช้ดูมั่นใจเลยว่าทุกคนจะสามารถพูดหน้ากล้องได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับก็คือว่าให้เราอะเตรียมเรื่องหรือว่าเตรียมเนื้อหามาอย่างดีนะครับเตรียมเรื่องมาก่อนนะครับคอนเทนต์นะครับว่าเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับจะขึ้นต้นยังไงนะครับตรงกลางจะพูดยังไงแล้วก็จะลงท้ายคลิปจะทำยังไงนะครับการที่เราเตรียมเรื่องมาก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ประหม่านะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์หรือว่าการอัดวิดีโอก็ตามนะครับยิ่งโดยเฉพาะการไลฟ์นะพี่บอสบอกเลยว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียม topic มาก่อนนะมันจะทำให้เราแบบจับประเด็นไม่ได้แล้วเราจะพูดไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้เราก็จะเกิดความประหม่าอย่างที่สองนะครับคือเราต้องทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่เราจะเอามาถ่ายทอดนะครับแล้วก็ถ่ายทอดออกมาตามความเข้าใจของเราเลยนะครับอย่าไปท่องจำมาเพราะว่าถ้าเกิดเราไปท่องจำเนื้อหามาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกไม่เป็นธรรมชาตินะครับแล้วเราก็จะรู้สึกเกรงคนดูก็จะรู้สึกว่ามันเกร็งๆนะครับอย่างที่สามนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับเป็นเทคนิคที่พี่บอสใช้มาโดยตลอดเลยว่าสำหรับใครที่บอกว่าไม่กล้าพูดหน้ากล้องไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงมันพูดแล้วมันเขินนะอันที่สามนะครับให้เรานะทำความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังคุยอยู่กับเพื่อนเราเนี่ยอย่างเช่นประโยคตอนที่พี่บอสกำลังพูดอยู่เนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนว่าคุยอยู่กับใครสักคนหนึ่งให้นึกถึงหน้าคนคนนั้นนะครับแล้วก็นึกถึงว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่นะครับหรืออย่างง่ายเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนให้นึกถึงนะครับให้เราตั้งชื่อกล้องเราเลยนะครับกล้องเราจะชื่ออะไรดีอ่ะสมมติมันชื่อโจเซฟนะครับเราก็คุยกับโจเซฟเลยคือให้ทำความรู้สึกคำพูดทุกอย่างนะครับ feeling ทุกอย่างให้รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังคุยอยู่กับเพื่อนคนนั้นเหมือนกับว่าเรากำลังเล่าเรื่องราวเนี้ยนะครับให้กับเพื่อนเราฟังนะครับคุยเหมือนเล่าเรื่องสู่กันฟังเนี้ยนะครับมันจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วมันจะก็จะคุยได้เรื่อยๆมากขึ้นอะถูกไหมแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยฉันกำลังอัดวิดีโอนะฉันกำลังพูดหน้ากล้องอยู่เราจะเกรงโอเคไหมครับเคล็ดลับเนี่ยคือเอาไปใช้ได้ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ไลฟ์เนี่ยเวลามีคนเข้ามาดูเยอะๆไม่ต้องไปสนใจครับให้เรานึกถึงหน้าเพื่อนเราคนคนนั้นคนที่เราสนิทหรืออาจจะเป็นญาติเราพี่เราหรือใครก็ได้คนสักหนึ่งคนครับที่เราคิดว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่เหมือนตอนเนี้ยเหมือนพี่บอสกำลังคิดว่าพี่พี่บอสกำลังสื่อสารกำลังสอนใครสักคนหนึ่งอยู่นะนะครับก็จะนึกถึงหน้าของเขาแล้วก็จะบอกเขาว่าเนี่ยแกควรทำอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าลดความประหม่าลงไปได้เราจะไม่สนใจว่าอันนี้คือกล้องเราจะสนใจว่า อันนี้ข้างหน้าเนี่ยคือหน้าเพื่อนเราหรือว่าหน้าพี่สาวเราอะไรเงี้ยนะครับสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้ความรู้สึกเราดีขึ้นนะครับไม่ประมาทพี่บอสใช้มาโดยตลอดเลยลองเอาไปใช้กันนะครับอย่างที่สี่นะครับเวลาที่เราจะพูดหน้ากล้องให้ได้ดีให้มันสามารถสร้างแรงจูงใจดึงดูดได้สำคัญมากคือในเรื่องของพลังนะครับหรือว่า energy เราต้องมีครับถ้าเกิดว่าวันนี้เรามาพูดคลิปหรือว่าพูดไลฟ์นะครับเราไม่สามารถที่จะแบบมีพลังดึงดูดผู้คนได้จนจบคลิปนะครับต่อให้เนื้อหาเราจะดีแค่ไหนแต่ว่าพลังในตัวเราอะคำว่าพลังไม่ได้แปลว่าต้องเสียงดังนะพลังหมายถึงว่าความเป็นธรรมชาตินะครับความแบบอินในเรื่องราวที่เรานำเสนอน้ำเสียงนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราเล่าเรื่องแบบเล่าเรื่องเศร้าหรือว่าเล่าเรื่องดราม่าน้ำเสียงมันก็ควรจะสอดคล้องถ้าเราเล่าเรื่องราวตื่นเต้นน้ำเสียงมันก็ควรจะตื่นเต้นถูกป่ะครับคือเราจะต้องมีพลังในการถ่ายทอดนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆพี่บอสให้เทคนิคอย่างนี้นะครับสามอย่างที่เราควรมีนะครับในการออกหน้ากล้องก็คือหนึ่งในเรื่องของภาษานะครับก็คือ word ใช่ไหมครับสองก็คือเรื่องของน้ำเสียงแล้วก็เรื่องสองอ่าเรื่องที่สามนะครับก็คือในเรื่องของท่าทางก็คือ body language ต้องมีทั้งสามอย่างภาษานะครับอันนี้พี่บอสจะบอกกันเลยนะครับว่างานวิจัยแล้วเนี่ยคือเรื่องของภาษาหรือว่าคำพูดที่ดูสละสลวยเนี่ยมีผลนะครับต่อผู้ฟังแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำเสียงนะครับที่ดูตื่นเต้นดูเร่งเร้าอารมณ์ดูสอดคล้องกับเรื่องราวที่เราเล่าอันนี้นะครับน้ำเสียงเนี่ยจะมีผลต่อผู้ฟังนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น body language นะครับจะมีผลต่อการสื่อสารเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าถ้าเราสามารถแสดงออกทั้งเรื่องหน้าตาท่าทางสีหน้ามือไม้เราทำเลยนะครับมันจะทำให้การสื่อสารหรือว่าทำให้คลิปของเราการพูดต่อหน้ากล้องของเราเนี่ยมันดูมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับมากกว่าเราพูดแบบเฉยๆน้ำเสียงเหนื่อยๆหลายๆคนอาจจะไปกังวลในเรื่องของภาษากลัวว่าภาษาจะไม่สวยไม่สละสลวยให้เน้นในเรื่องของน้ำเสียงแล้วก็ภาษากายเยอะๆส่วนภาษาเราเนี่ยให้เราพูดเป็นภาษาของตัวเองเลยให้ดีที่สุดนะครับมันจะดูน่าฟังเองนะครับโอเคแล้วก็เรื่องราวสุดท้ายนะครับให้เราทำถี่ทำเยอะทำบ่อยนะครับเวลาที่เราทำถี่ๆบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เราเก็บชั่วโมงบินได้มากขึ้นคือเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ชั่วโมงบินเราเยอะนะเราจะไม่ประหม่าถูกปะนะครับเราจะหาร่องของความสำเร็จของเราเจอเองสุดท้ายนะครับเวลาที่เราสื่อสารออกไปอ่ะเราต้องฟังด้วยว่าเวลาเราพูดออกไปแล้วนะครับเราคาดหวังว่าจะให้คนอื่นเข้าใจใช่ไหมตัวเราเองอ่ะเราฟังสิ่งที่เราพูดนะครับเราเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดเราก็ต้องพูดใหม่ถูกไหมครับเพราะว่าขนาดเราเองเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับคาดหวังได้อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าคนที่ดูคลิปเราก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดเพราะฉะนั้นนะครับเนื้อหาเนี่ยไม่ต้องกังวลมากนะครับขอให้เราถ่ายทอดออกมาตามความเข้าใจของเราอันนี้คือประเด็นหลักเลยแล้วก็สิ่งที่พี่บอสพี่บอสจะย้ำเลยก็คือว่าให้ทำบ่อยทำถี่ครับคือไอ้การทำบ่อยทำถี่อย่างที่พี่บอสบอกเลยนะมันคือการเก็บชั่วโมงบินชั่วโมงบินสำคัญมากที่พี่บอสเคยรู้มานะว่าหลวงพ่อจรัญนะถ้าเกิดท่านจะรับใครมาเป็นคนขับรถเนี่ยนะถ้าไม่มีประสบการณ์หมายความว่าถ้าไม่เคยขับรถชนคนมาก่อนท่านจะไม่รับเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนคนนั้นอ่ะจะไม่มีประสบการณ์ในการขับรถคือวินาทีที่ต้องตัดสินใจระหว่างกำลังจะขับรถชนคนอ่ะแล้ววินาทีที่จะต้องตัดสินใจตรงนั้นอ่ะถ้าคนไม่มีประสบการณ์นะครับเขาจะตัดสินใจไม่ได้เขาจะไม่รู้ว่าอารมณ์ตรงนั้นเขาต้องจัดการกับอารมณ์ยังไงแล้วก็จะต้องตัดสินใจอย่างไรอันนี้คือประสบการณ์นะครับมันจะเป็นตัวสอนเราเอง นะครับเหมือนกันนักบินนะครับที่ค่าตัวแพงๆก็คือนักบินที่มีชั่วโมงบินสูงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเราเหมือนกันถ้าเราอยากจะเก่งขึ้นเราต้องเก็บชั่วโมงบินการทำบ่อยทำถี่คือการเพิ่มชั่วโมงบินให้กับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นทำไปเลยนะครับทำไปเรื่อยๆอย่าคาดหวังว่าการพูดครั้งแรกคลิปแรกสิบคลิปแรกมันจะดีพี่บอสบอกก่อนเลยนะครับว่าบางทีนะครับ ยี่สิบสามสิบ คลิปแรกอาจจะยังไม่ดีแต่เราต้องไม่หยุดทำทำบ่อยๆทำทีๆแล้วเราจะหาร่องของความสำเร็จของเราเจอนะครับโอเคก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เริ่มนะครับในการฝึกพูดหน้ากล้องนะครับจะทำให้เราไม่เขินไม่อายแล้วก็สามารถที่จะทำคลิปใหม่ๆแล้วก็ไลฟ์สดนะครับในการทำมาหากินเนาะในการขายของออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับใครที่อยากจะมีช่องทางในการสร้างรายได้นะครับสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับกดติดตามเพจนี้ไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่บอสเนี่ยจะมาทำคลิปดีๆนะครับในการแบ่งปันความรู้ในการทำออนไลน์ให้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ